สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดักจับโจรสักหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับ มาขโมยกินเห็ดนะครับ ต้องยอมซื้อกรงนะครับ มาดักกันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่เราดักเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูผลงานพรุ่งนี้เช้านะครับ อันนี้ก็เก็บเห็ดรอนะครับ เอาไว้ผัดเผ็ดใส่สักหน่อยนะครับ จะได้อาหารมื้อต่อไปนะครับ อันนี้คือผลงานเห็ดของที่โรงเพาะนะครับ ตื่นเช้ามานะครับ ผมก็มาเช็คผลงานเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ เจอแล้วนะครับ สุดท้าย เป็นหนูนะครับ มากินหมดเลยนะครับ กินทั้งต้นไม้ด้วยนะครับ ใบไม้ที่ผมปลูกนะครับ นี่ครับ หน้าตาชัดๆนะครับ ของผู้ต้องหา
นี่นะครับ จะมาปล่อยตัวการนะครับ กินเห็ดที่บ้าน จะฆ่าก็สงสารนะครับ เลยต้องเอามาปล่อย เนี่ย ความสงสารเอาข้าวให้มันด้วย นี่นี่ดูไว้นี่ข้าวอยู่ตรงนี้นะถ้าหิวกิน ดูเวรกรรมกูแท้ๆ เอาไปลูก ไปสร้างความรำคาญให้ใครก็ เอาไป โชคดี